สวัสดีครับผมรัฐชัย Channel นะครับ ตรงนี้อยู่ บริเวณทางรถไฟนะ กิโลเมตร 570 นะ ก็เมื่อเช้ามีขบวนรถไฟนะครับเป็นรถสินค้า ชน รถจักรยานยนต์นักเรียนนะครับ อายุ 15 ปีเสียชีวิตบริเวณนี้นะ จะเห็นว่าเนินทางที่ผมเดินขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นเนินชันนะ กว่าจะขึ้นมาแล้วมันจะเห็นทางรถไฟเนี่ย มันอยู่ด้านนี้นะ ด้านขวา บริเวณด้านนี้นะ ปกติแล้วเวลาอันนี้คือจะเป็นสถานีรถไฟอุดรธานีครับ อยู่ด้านขวามือนี้นะ ปกติรถไฟจะเข้าสถานี ถ้าเป็นรถโดยสารก็จะชะลอนะ ชะลอเข้า แต่ว่า ถ้าเป็นรถสินค้านี่ก็จะวิ่งตรงรางประทานนี้ตรงไปเลยนะ ก็จะไม่ค่อยได้ชะลอ ความเร็วนะครับ ก็จะวิ่งด้วยความเร็วประมาณสัก 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อยู่ประมาณนี้นะ โอเคในทิศทางของรถไฟนะ คือจะเห็นว่ามันก็มองไม่เห็นนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเนินดิน ข้างสูง ตรงนั้นก็จะมีสะพานนะ ข้ามไปอีกชุมชนหนึ่งนะครับ ทางรถไฟจะมีทางตัดอยู่บริเวณนู้นนะครับ ค่อนข้างไกลนิดนึงนะ ไกลพอสมควรเลย ปกติถ้ารถไฟจะเข้าจะมี เสาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเลี้ยวขวาเข้า นะครับ หรือว่ารถที่ออกเนาะ ก็จะ เลี้ยวซ้ายกลับขึ้นมา แต่ถ้าเป็นรถสินค้าก็จะวิ่งตรงบริเวณด้านนี้เลย นะครับ ก็รถไฟนะจะไม่เห็นเนาะ เพราะว่าทิศทางเหมือนเรามองไปอย่างเงี้ย เราจะไม่เห็น จากซ้ายนะ เพราะมันมีหญ้ามีอะไรขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับ นี่แหละก็ค่อนข้างอันตรายผมเคยมาถ่ายบ่อยๆแล้วตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเสา สัญญาณหางปลานะครับ ที่จะอนุญาตให้รถเข้าเนาะ บริเวณนี้ก็จะไม่เห็น คนที่ขับรถนะครับ ก็จะมองไม่เห็นเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเนินสูง นะครับ แต่ว่าทางนี่ค่อนข้างที่จะขึ้นยากลำบาก มันเป็นเนินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีป้ายเตือน นะครับ แล้วก็มีหมอนเนี่ยกัน นะครับ กั้นไว้ก็คือ เขาไม่ให้รถที่มัน จริงๆไม่ให้รถผ่านนะครับ แล้วก็รถที่มันอาจจะเป็นขนาดใหญ่เนาะ อาจจะมา ขึ้นมาคล่อมอยู่บนรางได้นะครับ แต่ว่าก็เหมือนเขาก็มีมาปรับปรุงทำแบบนี้นะครับ ให้มันสามารถเดินทางไปได้นะ แต่ว่าก็เป็นแบบชั่วคราวนะครับ เขาจะมีเสาแบบนี้กั้นไว้ เนาะ ป้ายเตือนมีอยู่แล้วนะ ถ้าใครบอกว่ามันไม่มีป้ายเตือน มีครับ ป้ายเตือน หยุด นะครับ มีป้ายเตือนลักษณะนี้ห้ามไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานนะ จริงๆมีมานานแล้วครับตรงนี้ มีมาหลายปีแล้วเห็นไหมครับ ผมมองตรงนี้จะไม่เห็นเลยนะ ถ้าสมมติรถไฟมาทางขวานี่ก็จะไม่เห็นละ มายืนมุมนี้ก็ไม่เห็นทางซ้ายละ คือลักษณะขึ้นไปเนี่ย ก็จะอันนั้นมาก ก็จะให้หยุดตรงนี้นะ เห็นมันจะมีเหมือนแนวอยู่เนาะ ก็ประมาณนี้ ก็ต้องระวังครับ ตรงนี้ อุบัติเหตุค่อนข้างที่จะบ่อย แต่ อาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะเพราะว่ามันเพิ่งออกจากสถานีรถไฟไม่ได้ทำความเร็วสูง แต่อาจจะเป็นเพราะว่า ของเมื่อเช้านี้มันเป็นขบวนรถสินค้า ที่ผ่านมาพอดีก็เลยแบบ ใช้ความเร็วเฉลี่ยประมาณสัก60-70อาจจะเบรกไม่ทันแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็ต้องระวังกัน นะครับ แล้วรถไฟเนี่ยใครก็จะแบบคิดว่ามันจะมีตามเวลาเนาะจริงๆรถไฟมันไม่ได้มี แค่ตามเวลาอย่างเดียวนะ มันก็มีทั้งรถสินค้ามีรถอะไรมาเรื่อยๆบางทีก็เสียเวลาช้า มาบ้างเนาะประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังครับ ประมาณนี้ครับ ก็มีเนินเนาะ ชาวบ้านก็ผ่านไปผ่านมาประจำนะประมาณนี้นะครับก็ต้องระวัง อันนี้ก็จะมีท่อนะท่อสายประแจไปบริเวณนู้นนะ โอเค ก็ต้องระวังกันนะครับสำหรับชาวอุดรนะส่วน ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าทางลักผ่านนะทางลักผ่านคือทางที่ทางการรถไฟไม่ได้รับอนุญาตให้ มีการสัญจรนะครับต้องขออนุญาตทางการรถไฟก่อน นะครับรถไฟถึงจะจัดทำเครื่องกั้นหรืออะไรต่างๆมาให้ภายหลังนะครับ เนาะแล้วก็ตรงไหนที่ เป็นจุดอันตรายแล้วทางรถไฟการเขาจะไม่ทำให้นะคือ จะเห็นสังเกตว่าเครื่องกั้นเดี๋ยวนี้มีเยอะมากแต่ก่อนทำไมถึงไม่มีเครื่องกั้นก็ส่วนใหญ่ก็คือชุมชนมันขยายแล้วก็มาสร้างทางคร่อมรางรถไฟแล้วเลย ไม่ได้ขออนุญาตก็จะไม่มีเครื่องกั้นหลังจากมีการ มาขอแล้วก็จะมีการสร้างแต่จุดไหนที่ไม่ปลอดภัยเขาก็จะไม่สร้างนะครับประมาณนี้ ในอนาคตตรงนี้ก็จะยกระดับนะครับ ก็อาจจะลดอุบัติเหตุได้แล้วนะครับประมาณนี้แต่ว่า จริงๆในทุกๆที่ก็ต้องระวังนะครับถ้าเห็นทางสัญลักษณ์ ก็ต้องหยุดนะครับก็แวะมาถ่ายให้นะครับ ก็เสียใจแสดงความเสียใจกับ ผู้ที่สูญเสียด้วยนะครับแต่ว่า ก็ต้องระมัดระวังนะครับในการใช้ทางใช้ถนนด้วยกันนะครับสวัสดีครับ